วนสุขสวัสดิ์บ้านม่วงมูล บ้านสวนสุขสวัสดิ์ม่วงมูลนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ ผู้ใดได้มากินนี่โชคอนันต์เนี่ย สิมีโชคอนันต์นะคะคำว่าอนันต์นี่ เป็นที่เขาเอิ้นว่าบ่มีที่สิ้นสุดอนันต์แบบโอ้ยยิ่งใหญ่ไพศาลผู้ใดมาเล่นมาเที่ยวผู้ใดมาม่วน ผู้ใดได้มากินบักม่วง ผู้ใดได้มากินบักม่วง โชคอนันต์ บ้านสวนสุขสวัสดิ์ม่วงมูลนะคะ สิมีโชคอนันต์ค่ะ ขอบอกนะคะ เว้าแล้วสิซิมให้เบิ่งนะคะโอ้ยของมันแซ่บเอ้ย นางต่วยมันผู้เดียวล่ะค่ะความอวดบ่ได้ปานนี้ผู้ใดนะคะพี่น้องขาของแซ่บค่ะ โอ้ย นัวเด้อ ปลาบักพริกบักพายก็มีเอาบักพริกมาแปลงมาแจงบักพริกสดๆใส่ลงไปฮะก็สิมีน้ำ ปลาบักพริกพี่น้องเอ้ย พุ่น5-6 ไร่ปลาบักเขือ 3-4 ไร่พุ่น อ้วนบักพร้าวย่างไป เดี๋ยวมื้อหนึ่งสิพาไปพายเฮือนะคะกินบักพร้าว มื้อนี้กินบักม่วงก่อน มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ เอาซ้ำนี่ละสงสารคนอยากน้ำลายแตกปากจวกจวกเอาอีกจากคำก่อนเบิดตอนนี้ สั่งมาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ หรือว่าสิมาเที่ยวนะคะบ้านสวนสุขสวัสดิ์ม่วงมูลบ้านสวนสุขสวัสดิ์ม่วงมูลตาเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อ ตามรอยพ่ออีหลีช่วงเศรษฐกิจแบบสิโอ้ยพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนให้มาเมืองว่าตามรอยพ่อแบบไหน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงถ้าใครอยากมาเห็นถ้าใครอยากมาดูถ้าใครอยากมาเรียนรู้หรือจะมาแชร์ประสบการณ์ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ต่างคนต่างมีความหูต่างคนต่างมีประสบการณ์ให้เชิญมาได้เลยค่ะเชิญมาที่บ้านสวนสุขสวัสดิ์ บ้านสวนสุขสวัสดิ์ เว้าหลายใหญ่ห่างกูกะเลยกะเลินไปละเนาะสูเนาะอย่าสิว่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ให้มาโหลดบ้านม่วงมูลตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เจ้าของสวนกะซื้อสวน เจ้าของสวนกะซื้อสวนเจ้าของสวนอีกผู้หนึ่งซื้อสวัสดิ์ ก็เลยเป็นบ้านสวนสุขสวัสดิ์มีความสุขกับสวนมีความสุขกับอาหารการกินมีความสุขกับการได้ปลูกได้หามีความสุขกับ การที่ได้เฮ็ดได้ทำเทิงพืชสมุนไพรเทิงผักสวนครัวอีหยังทุกอย่างมีเบิดพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่างผู้ใดอยากมาเมืองมาเมืองได้เลย คอมเมนต์มาเลยค่ะเอาซ้ำนี่ละสงสารคนอยากบอกว่าเอาอีกจะค้ำก่อน สวัสดีค่ะ แซ่บ